สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมเมล่อนนะเมล่อนจากสวนธนาภานะครับเป็นเมล่อนที่ลูกใหญ่มากนะเขาเขียนมาบอกว่าเป็นพันธุ์เนื้อจะเป็นสีส้มมันจะมีเนื้อสีส้มกับเนื้อสีเขียวนะก็เขาบอกว่าเมล่อนสวนนี้นะครับเป็นเมล่อนที่อร่อยที่สุดหวานมากแต่เรายังไม่เคยลองครับวันนี้เราจะมาลองแบบเรียวๆกันไปเลยนะครับว่ามันจะหวานกรอบตามที่คอมเมนต์กันมาหรือเปล่านะว่าสวนนี้เป็นสวนที่ อร่อยมากนะครับหวานมากนะน้ำหนักลูกนี้อยู่ที่ 2.5 กิโลอันนี้เจ้าของสวนนะครับส่งมาให้ผมเป็นการพิสูจน์ว่าของเขาเนี่ยอร่อยจริงหวานจริงถ้าไม่เป็นไปตามที่เขาโฆษณาไว้นะรสชาติออกมาจืดอะไรพวกนี้เขาจะรับเคลมให้ทันทีแต่ประสบการณ์จากสวนนี้นะครับสวนธนาภาเนี่ยไม่มีรสชาติแบบนั้นมีแต่รสชาติที่หวานใครที่ต้องการนะครับเขาสั่งจองกันค่อนข้างยาวนานมากสวนธนาภานี่นะครับอยู่ที่บางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเขาส่งจัดส่งทั่วประเทศใครที่สนใจหรือว่าอยากชิมเมล่อนพันธุ์นี้นะครับเนื้อจะเป็นเนื้อสีส้มก็สามารถที่จะสั่งเข้ามาในเพจที่ผมขึ้นให้เลยนะครับมีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อยลูกใหญ่ที่สุดเท่าที่เห็นนะจะอยู่ที่4กิโลกว่าๆเดี๋ยวผมมีรูปถ่ายดูนะ4กิโลกว่าๆนี่ลูกใหญ่มากสวนเขาปลูกในโรงเรือนครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยในเรื่องของสารพิษนะตามโลโก้เขาเนี่ยเขาจะเขียนว่าเมล่อนปลอดสารพิษปลูกในโรงเรือนนะดูแลและใส่ใจปลอดภัยไร้กังวลนะครับต้องสั่งจองนะครับถึงจะมีสิทธิ์ได้กินเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองกินกันเลยดีกว่านะว่าหวานแค่ไหนนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นพันธุ์เนื้อสีส้ม นะมันมีพันธุ์เนื้อสีส้มเนื้อสีเขียว มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับว่าจานนี้เมล่อนบ้านสวนธนาภานะจะอร่อยแค่ไหนชิมกันเลยนะอันนี้เราชิมกันเรียวๆไปเลยนะครับว่าหวานกรอบแค่ไหนนะครับ หวานมาก กรอบด้วยครับมันจะฉ่ำนะมันจะออกหวานหวานฉ่ำๆเลย อร่อยครับตากล้องลองไหมตากล้องมา เป็นไงตากล้องบอกอร่อยไหม บอกเลยว่าคิวเขายาวมากนะครับจะสั่งเมล่อนทั้งทีของสวนนี้นะครับคิวยาวมากโทรไปสอบถามกันได้ก่อนนะครับตามเบอร์ตามเพจลิงก์ที่ผมให้ไว้แล้วไปสั่งจองกันได้เลยพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เนื้อสีส้มนะส่วนพันธุ์เนื้อสีเขียวผมยังไม่เห็นนะยังไม่ได้ทดลองเขายังไม่ได้ส่งให้ผมทดลองนะครับสงสัยต้องซื้อรอบหน้าคงต้องซื้อแหละนะ อร่อยมากครับ ตากล้อง ตากล้องติดใจ เอาไป นะ ฮะ อร่อยจริงนะครับก็ถ้าใครสนใจนะก็ติดต่อที่บ้านสวนธนาภาได้บางคล้า8 ริ้วนะครับนะบอกว่าหวานมากครับหวานจริงๆอร่อยครับ ไม่เคยกินเมล่อนที่ไหนอร่อยขนาดนี้เนี่ย โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้อร่อยที่สุดเลยตั้งแต่รีวิวมานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ